สวัสดีครับจากช่องจ่าใจ M วัน วันนี้ตอนนี้เวลานี้เสนอตอน มาเยี่ยมบ้านคุณนายไหมครับผู้หมวดนะครับ ชื่อว่าอะไรก็ลูก ชื่อว่าอะไร จักปีเลิน
สอง สอง
ลูกเอิญบ่
บ่ครับ แต่แต่ก่อนแม่เลี้ยงเพิ่น ช่วงอั่นคุณครูมาจ้างเลี้ยงนะครับ เลี้ยงแต่น้อย เพิ่นเลยติดบาดเอามาเลี้ยงนำ เลี้ยงฮอดหกเดือนนะครับ เลี้ยงฮอดหกเดือนก็
เดี๋ยวคือเงินคือข้ามน้ำเพิ่นบ่
เพิ่นให้เดือนละจักพันบุครับ
คานมติ
ครับ บาดนี้ประภาพเลี้ยง
โอ้
ยามเช้านะ
เห็นเราอุ้มอยู่
ครับ ประภาพเลี้ยงแต่ว่ายามมื้อแลงเอามาเล่นนำ
ขึ้นหอดเนาะ
ครับ
เคยเลี้ยง
เคยเลี้ยง
คือยังเขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะนะ อันนี้เลี้ยงคนแท้ๆเลย
เพิ่นก็ลึงนำนี่แหละ
เรียนจบอะไรล่ะน้องเอิร์ธน้องงอน
ยังบ่ได้
ฮะ
กำลังจะขึ้นมหก
โอ้โห เรียนเรียนเรื่องหมดเลยไง นี่แต่บอกจิ้วเหรอมันอยากเข้าเรียนมันอยากไปสิไปเตียรองน้ำอามันนะ
ครับ